สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเมืองไทยที่หนึ่งนะครับ ขอพาท่านผู้ชมไปพบกับปรากฏการณ์ธรณีที่น่าสนใจ นั่นก็คือโสกผีดิบนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆมากนักนะครับ ในบ้านเรา เรามาดูการเดินทางกันเลยครับว่าไปกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ท่านผู้ชมมาจากโคราชนะครับ มาถึงอำเภอพลมันจะมีสี่แยกใช่ไหมครับ เลี้ยวขวามือไปตามถนนหมายเลขสองสี่สี่ศูนย์ที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองสองห้องนะครับ เลยสี่แยกมาประมาณสัก สามสี่ กิโลเมตรนะครับ จะมีทางแยกทางซ้ายมือเข้าไปยังบ้านหนองบัวนะครับ พอเข้าไปในหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ทีนี้มันจะมีป้ายบอกนะครับ คือตัวโศกผีดิบเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ท้ายหมู่บ้าน แต่จะมีพอเนี่ยท่านผู้ชมพอเข้าไปถึงหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยมันจะมีป้ายบอก ว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านผู้ชมก็เข้าไปตามป้ายเลยครับ โศกผีดิบนี้จะห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณสักกิโลเดียวแค่นั้นแหละครับ ไม่อยู่ท้ายหมู่บ้านเองครับ นี่ครับ มันจะมีป้ายบอกตลอดนะครับ พอเข้าไปท้ายหมู่บ้านท่านผู้ชมก็จะเจอป้ายนี้เองครับ ก็หาที่จอดรถได้เลยนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว นะครับ อ้าวเรามาเดินเที่ยวกันเลยครับท่านผู้ชม นะครับ นี่มีการตกแต่ง ตรงหน้าป้ายนะครับ ตัวโศกผีดิบนี่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับ คล้ายๆกันกับพวกละลุนะครับ คือพื้นแผ่นดินที่ถูกน้ำกัดเซาะไปนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะมีป้ายนะครับ ติดบอกประวัติของพื้นที่ว่ามีความเป็นมาแบบไหนอะไรยังไง เห็นไหมครับว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ ละลุนะครับ มีป้ายบอกประวัติมี ทั้งประวัติของพื้นที่นะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นตำนานนะครับ ตำนานก็คือเรื่องเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาเรื่อยๆนะครับ มันพิสูจน์อะไรไม่ได้ ผมก็เลยไม่อยากจะไปเน้นนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ก็จะมีประวัตินะครับ อย่างที่ผมบอกนะ แต่พิสูจน์ไม่ได้นะท่านผู้ชม มันเป็นตำนาน แล้วก็จะมีป้ายบอกข้อมูลทางธรณีไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ประวัติโศกผีดิบ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับผีเผลอแล้วก็ท่านผู้ชม มันก็เล่าโศกนี่ ผมไปเช็คดูภาษาอีสานไปว่าหนองน้ำนะท่านผู้ชมนะ นะครับ แล้วก็มันก็จะมีทางเดินลงไป อย่างด้านล่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเจอศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะครับ ซึ่งศาลแห่งนี้ก็เป็นศาล เจ้าที่นะครับในพื้นที่ที่ชาวบ้านในย่านนี้ให้ความเคารพอย่างมากนะครับ ก็จะมีป้ายบอกเล่าประวัติไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมจะไม่นำเสนอตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปหยุดอ่านหยุดภาพและอ่านเอากันแล้วกันนะครับ แหล่งท่องเที่ยวโสกผีดิบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกันกับ ละลุครับคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น้ำกัดเซาะพื้นดินจนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆเพียงแต่ที่นี่พอน้ำกัดเซาะพื้นดิน ส่วนด้านบนเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยแทนที่จะเป็นเสาแหลมๆเหมือนที่ละลุใช่ไหมครับแต่มันกลับพบ เป็นก้อนหิน ก้อนหิน ซึ่งเป็นรูปร่างคล้ายๆกลมๆมันนะครับเป็นเนื้อละเอียดจนถึงปานกลางสีออกเหลืองแดงนะครับออกประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องพึ่งบริการความรู้จากดร.จ่อยนะครับดร.ประดิษฐ์นูแลจากสำนักธรณีเขตสองขอนแก่นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ดร.ประดิษฐ์กรุณาให้ความรู้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับหินทรายที่โศกผีดิบนี้นะครับ จะเป็นหินหมวดภูทอกนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูมันก็คล้ายๆภูทอกทางที่บึงกาฬนะครับ ยังไม่สามารถระบุกลุ่มได้ครับท่านผู้ชม ตอนเรื่องภูจันแดงนั้น เราเล่าถึงหินทางด้านนั้นทางแถบอุบลนะครับผาแต้มหรือภูจันแดงเนี่ยจะเป็นกลุ่มหินโคราชใช่ไหมครับเป็นหมวดภูพาน ซึ่งจะมีเนื้อหยาบแล้วก็ปนกับกรวดนะครับ หินกลุ่มนั้นเนี่ยจะเกิดจากแม่น้ำโบราณนะครับพัดพาเอากรวดเอา ทรายพวกนี้มาทับถมกันนะครับจนกระทั่งเป็นหินมีอายุอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบล้านปีแต่สำหรับที่นี่ดร.จ่อยกรุณาให้ความให้ความรู้ว่าเกิดจากลมที่พัดพาเอาทรายเนื้อละเอียดนะครับมาทับถมกันนะครับทับถมกันดังนั้นเนี่ย นักธรณีเขาถึงสันนิษฐานว่าที่นี่เนี่ย ในอดีตน่าจะเคยเป็นลักษณะภูมิประเทศแบบทะเลทรายมาก่อนนะครับ แล้วก็มีอายุอยู่ราวๆสักแค่ แปดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปีแค่นั้นเองนะครับหรือก่อนไดโนเสาร์สูญพันธุ์แค่สิบล้านปีแค่นั้นแหละครับ ซึ่งถือว่าอายุยังไม่มากนะครับเนื้อหินมันถึงได้ไม่แข็งมากนะครับท่านผู้ชม อย่างที่เล่าไปนะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นปรากฏการณ์แบบ น้ำเซาะเหมือนกันคล้ายๆกันกับที่ละลุแต่ละลุเนี่ยเราถ้าเราเคยไปนะครับละลุที่สระแก้วนะครับถ้าเราเคยไปเนี่ยจะเห็นว่าพอน้ำมันกัดเซาะเนี่ยมันจะเป็นเสาดินโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ตรงไหนที่ผุพังมันก็ผุไปนะครับตรงไหนที่มันยังไม่ผุเนี่ยมันก็ยังตั้งเป็นเสาอยู่แต่สำหรับที่นี่เนี่ย น้ำเนี่ยจะพัดพาเอาดินซึ่งอยู่ด้านบนเนี่ย ค่อยๆไปกับน้ำนะครับค่อยๆไปกับน้ำจนกระทั่งถึงตัวเนื้อหินนะครับ เป็นหินแข็งๆอยู่ด้านล่างนะครับ มันก็ถึงได้ ส่วนที่กลายเป็นโศกผีดิบอย่างที่เราบอกกันมันถึงได้เป็นตัวลักษณะแผ่นหินอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับ ส่วนที่หลุดล่อนผุง่ายก็จะถูกน้ำพัดพาเอาดินหายไปนะครับในส่วนที่ยังแข็งอยู่ก็จะยังคงตัวเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ บางส่วนก็จะมีธาตุเหล็กมาเคลือบนะท่านผู้ชม ธาตุเหล็กมาเคลือบจะดำๆพวกนั้นนะครับพวกนี้จะแข็งครับ บางส่วนบางก้อนที่เป็นกลุ่มดำๆเนี่ย ด้านบนนี่จะยังแข็งอยู่เลย นะครับเป็นเป็นเป็นพื้นเรียบอยู่เลยนะครับคือไม่ผุไปตามน้ำท่านผู้ชมเห็นความหนาของพื้นดินไหมครับว่ามันหนาไม่มากนะครับ ลงมาในระดับหนึ่งเนี่ยไม่ถึงเมตรนะครับหนาไม่ถึงเมตรแล้วก็จะถึงเนื้อหินนะครับ การเดินดูก็เดินไปตามบริเวณนั่นแหละครับท่านผู้ชมมันไม่ได้กว้างมากประมาณสักห้าไร่สิบไร่นั่นแหละครับ ไม่ได้กว้างมากก็เดินชมมุมนั้นมุมนี้แล้วแต่จินตนาการของใครนะครับว่าว่าจะดูเหมือนอะไรยังไงนะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆท่านผู้ชมอาจจะต้องถือร่มหน่อยนะเพราะถ้ามาช่วงอื่นนี่น่าจะร้อนผมไปนี่ฝนตกพอดี นะครับ นี่ก็แล้วแต่ใครจะจินตนาการแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็มีใกล้ๆลักษณะคล้ายๆกันนี้นะท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านโศกนกเต็นอยู่ไม่ห่างจากที่นี่เท่าไหร่นะครับ มีอีกที่หนึ่งคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะไม่เป็นผนังเป็นกำแพงอย่างนี้มันจะเรียบๆนะครับเป็นพื้นหินเรียบๆแต่เป็นหินแบบเดียวกันอะไรกันนะครับคล้ายๆกันเลย ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยได้เจอได้บ่อยๆนะท่านผู้ชมสำหรับในบ้านเรานะครับ ดูกันจนพอใจแล้วก็เดินกลับมาที่รถนะครับตามทางเดินนั่นแหละครับทางเดิมที่เราเข้าไปที่แรกนะครับ เป็นอันว่าสิ้นสุดกระบวนการเที่ยวโศกผีดิบแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเรารู้จักกันกับโศกผีดิบนะครับซึ่งชื่อน่ากลัวแต่ตัวน่ารักนะครับ กันเป็นอย่างดีนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ ขอขอบคุณท่านดอกเตอร์ประดิษฐ์นูแล จากสำนักงานธรณีเขตสองขอนแก่นนะครับที่กรุณาให้ความรู้นะครับ ก็คอยติดตามว่าครั้งต่อไปเราจะพาไปที่ไหนกันนะครับท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปมานำเสนอนะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับครั้งนี้ขอสวัสดีนะครับ